ผัดกันถืออ่ะผัดกันถือผัดกันถือผัดกันถือ อ่า
ครับ Best scene ครับ ครับ เป็นไงบ้างอะครับ ตอบเลยป่ะครับ
โอเคเดี๋ยวเริ่มเลยค่ะเริ่มเลย
ครับ
ขอแสดงความยินดีกับรางวัล
Best scene ครับ
Best Scene of the Year นะคะ
ใช่
เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ที่เราแบบ ได้รางวัล
ก็สำหรับผมก่อนก็เมื่อกี้ก็คงบอกไปแล้ว คือผมต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับ ว่า ผมว่ามันเป็นซีรีส์ที่มีความหมาย แล้วมันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าขาดทีมงานทุกๆคน แล้วก็นักแสดงทั้งสองคนกับน้องฟรีนน้องเบคครับผม
ค่ะน้องฟรีนเป็นยังไงบ้างคะกับซีนนี้ที่ได้รางวัลเนี่ยเป็นยังไง
ดีใจดีใจค่ะ จริง ๆ เราก็ตั้งใจกันทุกซีน จริง ๆ หนูว่าในซีรีส์ปิ่นภักดิ์คือสำหรับฟรีนมันคือ best scene ทุกซีนจริง ๆ ถ้าถามว่าชอบซีนไหนที่สุด หรือว่าซีนไหนประทับใจที่สุด ทุกสำนักข่าวคือฟรีนจะเลือกตอบว่าทุกซีนค่ะ คือกว่าจะแบบ launch ผลงานออกมาได้เป็นรูปเป็นร่างจนมันจบจนมันแบบ proud of พวกเรามากๆเนาะเพราะว่าทุกคนเต็มที่มากๆจริงๆก็วันนี้ได้เป็นรางวัลแรกเลยเนาะพี่ฟิวสำหรับปิ่นภักดิ์ก็ดีใจมากๆค่ะ
ใช่ครับ
แล้วนอกจากรางวัลนี้แล้วเนี่ยสำหรับอันนี้เป็นแค่รางวัลที่หนึ่งและเริ่มต้นของซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย คาดหวังอะไรต่อไปไหมคะหรือว่าแบบกับซีรีส์ปิ่นภักดิ์
สำหรับผมผมว่าสิ่งที่ผู้ชมได้ชมไปตั้งแต่ซีรีส์ on มาจนถึงวันนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นรางวัลที่ดีที่สุดแล้ว
feedback จากแฟนๆหรือผู้ชมหรือไหมคะ
มันคือความรักที่ดีมากๆแล้วครับ
ก็ แรง support จากทุกคนที่ชื่นชอบซีรีส์เรื่องนี้
ใช่ครับ
มีอะไรอยากจะบอกแฟนๆที่ชมแล้วก็ให้กำลังใจอยู่ตลอด
เชิญครับคุณปิ่น
ก็หญิงปิ่นขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริง ๆ เพราะว่าตั้งแต่การเดินทางครั้งแรกเลย ตั้งแต่ที่เรายังแบบเริ่มถ่ายทำกัน ก็มีแฟนๆที่คอยส่งกำลังใจให้ตลอดจนถึงวินาทีสุดท้ายที่เป็นตอน Final EP แล้วก็ มัน ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นที่ยังมีพี่ๆทุกคนอยู่ในการเดินทางทุกครั้งของเรา ก็ฝากพี่ๆ support แล้วก็เป็นกำลังใจแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ
แล้วหลังจากนี้สามารถติดตามผลงานหรือว่าอะไรของน้องฟรีน
ตอนนี้ปิ่นภักดิ์ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ rerun ผ่านทาง
ดูกัน
Idol Factory YouTube ค่ะ ก็สามารถดูได้ตลอดเลยตั้งแต่ EP แรกจนถึง EP สุดท้ายเลยค่ะ
แล้วสำหรับแฟนๆต่างประเทศนะคะตอนนี้มีแบบแฟนทัวร์หรือว่าอะไรต่างประเทศ
ปีหน้าค่ะ อาจจะมีแน่นอน แต่เดี๋ยวต้องรอติดตามว่าเป็นยังไงใช่ใช่ค่ะ
เริ่มเป็นปีหน้า
ใช่ค่ะ
แค่งั้นเดี๋ยวฝากเป็นสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าละกันกับแฟนๆหรือว่าผู้ชม
ได้เลยค่ะ ก็ Happy New Year นะคะ ทุกคนก็หวังว่าปีหน้าจะเป็นอีกปีหนึ่งที่เป็นปีของเราเนาะแล้วก็ มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ happy happy ทุกทั้งปีเลยค่ะ ทุกวันเลยค่ะ
ใช่ อ๋อ
feel นี้
โอเคเริ่มขอบคุณครับ ครับ
ใครมงอ่ะแม่ใครอ่ะ
ครับ
เย่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อ๋ออย่าง
ครับ